เครื่องบินสิงคโปร์ตกความดันอากาศแล้วก็มีคนเสียชีวิต รู้สึกกับข่าวนั้นยังไง
เศร้านะ จริงๆโอกาสมันเกิดขึ้นน่ะน้อยมากที่จะเกิดขึ้นเพราะว่าความเสี่ยงที่เสี่ยงที่สุดมันเป็นเสี่ยงตอนเครื่องขึ้นสามนาทีแล้วก็เครื่องลงเจ็ดนาทีนั่นคือจุดที่เสี่ยงที่สุดแต่พอเป็นช่วงอากาศแบบนั้นน่ะเครื่องบินน่ะมันแพ้แค่เรื่องเดียวเลยคือเรื่องลมเพราะว่าเครื่องบินจะมีแผนสำรองที่สองและสามอยู่แล้วกับเรื่องเรื่องเดียวอืม
แต่ถ้ามองอย่างเคสแบบนั้นน่ะเวลามันเกิดขึ้นน่ะ เขาบอกว่ามันต้องใส่ safety belt ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเอาแล้วในมุมที่เราเป็นลูกเรืออย่างเงี้ย เราไม่ได้ใส่อ่ะเราไม่กลัวบ้างเหรอว่าเราจะมีโอกาส
อืม ลอยตลอด
เกิดอันตรายมากกว่า
ลอยตลอดอยู่แล้วค่ะอืมกระโดดนิดๆตลอดอยู่แล้วเวลาบินแต่ว่าเราก็จะถูกสอนไว้ว่าทุกครั้งที่ออกมาที่ cabin น่ะ ถ้าสังเกตดีๆจะไม่เห็นแอร์เดินฉิวจะเห็นว่าเขาเดินแล้วเขาก็จะพักพิง แบบเอาสะโพกพิงเบาะ เขาเรียกอะไรนะ seat อะ seat ที่จะแอ่นอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะพัก จะพักไว้และยิ่งถ้ามี cart เออมี cart อาหารถ้าเป็นอย่างบางกอกอะจะถูกสอนว่าให้พักเออแต่ว่าอย่าง airline อื่นเขาก็จะแบบกว้างไงเออ aisle มันจะกว้างบางทีเขาก็จอดตรงกลางแต่มันส่วนใหญ่ยังไงเขาก็จะจอดไว้และถ้าสังเกตดีๆเวลาลูกเรือเสิร์ฟอาหารจะเห็นว่าเท้าข้างหนึ่งอะเขาจะยังเบรกเอาไว้ เขาจะไม่มีใคร leave cart alone ก็คือปล่อยให้ cart อยู่คนเดียว ถ้าสมมติมีคนลืมของหรือว่าต้องไปหยิบของเพิ่มจากในครัว จะต้องมีหนึ่งคนเฝ้า cart cart จะไม่มีวันอยู่โดดเดี่ยว
แล้วถ้าเป็นเรายังต้องทำงานเป็นแอร์อยู่มีเคสแบบนั้นเกิดขึ้นเรารู้สึกกลัวเพิ่มขึ้นไหม
มันเตรียมรู้เตรียมตัวไว้อยู่แล้วมากกว่า มันไม่ได้ทำให้กลัวมากขึ้น แต่แค่มันจะไปคิดว่าถ้าสมมติมันเกิดขึ้นมาจริงๆ เราจะทำยังไงกับตัวเองและผู้โดยสารมากกว่า เพราะฉะนั้นในทุกๆครั้งของการ brief อะค่ะ เราก็จะ brief อยู่แล้วว่าถ้าเกิดมันมี turbulence หนักๆ เราจะทำอะไรหนึ่งสองสามสี่สัญญาณบนเครื่องจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพราะพอเวลาที่อากาศ ความกดอากาศมันเปลี่ยน มันก็จะมีทั้งแสง ทั้งเสียง ทั้ง physical ที่มันแบบรับรู้ได้ แล้วเราก็จะรีบแก้ไขมันให้ทัน